สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวของเล่น ของยิมโนนะคะ ต้องพูดเบานิดนึงเนาะ เดี๋ยวลูกตื่น ถ้าไม่ได้ยินต้องขออภัยด้วยนะคะ นางหลับอยู่ ตอนนี้ยิมโนก็อายุ1ขวบ5เดือน ตอนนี้เขาเริ่มเล่น ขีด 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 อันนี้แม่วาดนะคะ เขายังวาดแบบนี้ไม่ได้หรอก เขานะขีดขีดแบบนี้ค่ะ ผลงานอันเก่า ขีดขีด แล้วก็จะปั๊มปั๊ม เขียนก็ยังไม่เป็นรูปแบบนี้นะ กระแทกกระแทกแบบปั๊มปั๊มปั๊มเนี่ย ซึ่งของเล่นอีเกียดีมาก มันจะออกแบบ หัวของสีอะค่ะ ออกมาเป็นแบบเนี้ย แล้วก็ปั๊มลงไป คือเหมาะมากเลย เพราะ น้องไม่ทำอย่างนี้นะคะ น้องไม่ทำแบบนี้ น้องจะกระแทกกระแทกกระแทกลงไปอย่างนี้ หัวมันก็ไม่พังด้วย แล้วที่ดีที่สุดของอีเกียคืออะไรรู้ไหมคะ แม่ชอบมาก สีของมันน่ะ แค่เช็ดก็คือออกแล้ว เดี๋ยวทำให้ดู ต้องเอาอันนี้มาก่อน ทิชชู่เปียก ทิชชู่เปียก สมมุตินะคะ สมมติเขียนไปเลย เดินมาตรงนี้สมมติมาเขียน ระบายสี ระบายที่พื้นด้วย สมมติระบายที่พื้นด้วย ระบายที่ผนังด้วย ซึ่งยิมโนก็ทำแบบนี้ทุกวัน แล้วปรากฏว่าสีของอีเกียนั้น เพียงแค่แม่ใช้ทิชชู่เปียก ซึ่งอันนี้มันเป็นทิชชู่เปียกแบบ ราคาประหยัดหน่อย ซื้อ1แถม1 แต่ว่ามันมีกลิ่นแรงนะ แม่ไม่ได้เช็ดตัวยิมโนนะเนี้ย แม่เอาไว้เช็ดพื้น เช็ดโต๊ะดูนะคะ แค่นี้อะ คือสีมันดีมาก เนี่ย สมมติเฟอร์นิเจอร์สีขาวใช่ไหม คือมันดีมาก คือแม่ก็มีเฟอร์นิเจอร์สีขาวได้เลยปกติ เนี่ย แค่เช็ดออกแค่นี้คือแบบชีวิตดีมาก แล้ว ถ้าเกิดลูกเผลอกินเข้าไป ก็คือแบบ ไม่อันตรายมาก เพราะมันไม่ใช่เคมี มันเป็นสีน้ำ สีน้ำ เนี่ยในเซ็ตเขาอะ จะเป็นแบบนี้ ของเล่นอันเนี้ย ชิ้นเนี้ยชิ้นหนึ่ง ตอนแม่ซื้อมามันเป็น กระเป๋าเปล่าๆชิ้นเนี้ยชิ้นหนึ่ง มันชื่อมาล่ามั้งนะน่าจะออกเสียงว่ามาล่าหรือมันล่าสักอย่างหนึ่ง เขาจะขายแยกตัวกระเป๋าอย่างเดียวนะคะตัวกระเป๋า มีซิป รูดซิปติด ขนย้าย วาดบนรถก็ได้บนเตียงก็ได้ไปต่างจังหวัดก็ได้มีซิป เนี่ยอันนี้กบเหลาดินสอใส่ตรงนี้ของมีคมกรรไกรใส่ตรงนี้ รูดซิป เฉพาะตัวกระเป๋าอย่างเดียว399 บาท399 บาทยังไม่ได้อะไรเราต้องมาซื้อสีเพิ่ม สีเมจิแบบนี้ แบบนี้นะสีอ้วนๆแบบนี้มี6แท่งน่าจะ199แล้วก็ซื้ออันนี้เพิ่มสีไม้ซึ่งระบายเอาน้ำมาระบายได้เช่นเราเอา ทาแบบนี้เสร็จใช่ไหมเราก็เอาพู่กัน เขาแถมมาให้ ชุบน้ำเอาพู่กันไปชุบน้ำแล้วก็ เอามาระบายอย่างนี้มันจะกลายเป็นสีน้ำเลย เลิศอะ199น่าจะ199เหมือนกัน คือดีงาม ก็มีอย่างอื่นอีกนะมี หลายอย่างแล้วแต่เราจะเลือกซื้อแล้วก็มาใส่อะมันจะพอดีอันนี้เลย พอดีเลย แล้วก็กระดาษอันนี้ซื้อเพิ่มแพ็คหนึ่งอันนี้น่าจะ99มันจะมีแผ่นใหญ่ แผ่นใหญ่ แผ่นใหญ่ เนี่ย แผ่นใหญ่มาให้ แล้วก็มีแผ่นเล็กแผ่นเล็กมาให้ แล้วมันดีตรงที่มันเป็นสีสีแบบนี้ใช่ไหมสีสีแบบเนี้ย สมมุติเราวาดอะไรก็ได้แล้วก็ให้ลูกอะเอากรรไกรตัด ตามรูปทรงอะ แล้วเราก็ซื้อกาวสองหน้า กาวสองหน้าเพิ่มแล้วก็แปะ แล้วก็ให้นางอะแกะเองมันจะสนุกมันจะคล้ายๆ แกะสติกเกอร์อะค่ะแล้วก็มาแปะ แปะลงบนผลงานของนาง เดี๋ยววันหลังค่อยถ้าเล่นกันแล้วจะทำไปให้ดูใหม่ดีกว่า เนาะวันนี้นางหลับไปแล้ว หลับไปพร้อมกับผลงานล่าสุดได้แค่นี้ปั๊มปั๊ม แล้วก็หลับไป ไว้วันหลังเรามารีวิวกันใหม่เนาะบ๊ายบาย